แล้วเริ่มเกี่ยวกันแล้ว แล้วบอลยังอยู่ที่นนท์จูเนียร์ กระจายออกไปที่ริมเส้น แล้วปั๊มบอลกันยังเป็นบอลของภูริ แล้วยังเคลียร์ยังติดที่นนท์จูเนียร์ แล้วล็อกไป ก็ยังเป็นบอลของนนท์จูเนียร์แล้วเปิดไปแล้วยังติดที่ภูริแล้ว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 
โอ้ย
โอ้โห ยังอยู่ แล้วออกห้ลังไปโอ้โหคุณแม่ตะโกนด้านหลังตกใจมากก็ยังไม่ได้แล้วก็ยังได้ดอนจูเนียร์แล้วจะยิง
โอ ย อโปเล่นแล้ว โอ้ยติด
ออกหลังไป แล้วโยนขึ้นไปแล้วแล้วก็ยังติดที่นนจูเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วยิงไป
เออ
หนึ่งประตูต่อรอติดตามชม แล้วยิงไป
โอ้หลายกาด
โอ้โหขึ้นนำเป็นสองประตูต่อ เดี๋ยวครับภูริขอเปลี่ยนตัวสักครู่ครับ เอาแล้วครับบอลฟรีคิกชม แล้วยิงได้แล้ว เฮ้ยโจเฮ้ยโจเฮ้ยโจโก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  โอ้โหเป็นสามประตูต่อศูนย์เลยจูเนียร์แล้ว ล็อกหนึ่งแล้วปาดไปให้แล้ว
โอ้ยวืด
ยังอยู่ โอ้โหสวยจัดเลยครับพวกนี้แล้วปาดไปแล้ว เฮ้ยโจเฮ้ยโจเฮ้ยโจโกโกโก แล้ว โอ้
โอ้ย
เฮ้ยโจเฮ้ยโจโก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  กระบาลฟรีคิกพลิกชม โอ้โห เซฟได้เฉยยังอยู่แล้วก็เป็นบอลสวนกลับของภูริแล้วตัวประกันหลังตัวท้ายของนนท์จูเนียร์เคลียร์ออกมาข้างหน้าเพื่อที่ให้แล้ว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 ออกหลัง เอาแล้วครับเป็นบอลตั้ง ชม โอ้โหติดเซฟของ ภูริโอ้โห แล้วนนท์จูเนียร์ใช้ตัวนะโอ้นะแล้วก็ยังติดติดแล้วว้าวโอเคครับขอโทษเพื่อนด้วยสวยงาม เอาละครับเป็นบอลฟรีคิกของ นนท์จูเนียร์ รอชมครับ ตอนนี้ภูริสั่งกำแพงนะครับสิบทั้งอีกแล้ว จะป้องกันลูกยิงของนนท์จูเนียร์ได้หรือไม่ รอติดตามชม แล้วจ่ายไป
โอ้เตะแรง สวยด้วย
Here we go, here we go, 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 go. โอ้โห ยกบอลข้ามเพื่อน แล้ว จับบอลได้ ยังถูกคิกอยู่ ยังถูกคิกกันอยู่ นนท์จูเนียร์ เข้ายิงติดเสาโอ้โห
<laughs> ติดเสา
ของภูริครับ บอลจ่ายมาที่ตรงกลางก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์ แล้วจ่ายมาแล้ว แล้วยิงไป โก้
อือหือ
โก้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  โอ้ ที่ แล้วโก ลงเกียร์จากภูริ แล้วจ่ายมาโอ้โห โอ้โหหลอกสวย
โอ้
โอ้โห เอาละครับ เป็นบอลเตะมุมของนนท์จูเนียร์แล้วปาดไปที่เลือดพอเลี้ยงติดแล้ว เซฟไปได้ยังไงแล้วจะเป็นบอลสวนกลับของนนท์จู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 นี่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 แต่โดนเคลียร์ไปแต่ก็ยังได้อยู่ที่นนท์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 แล้วยิงไป
เออทำไม
โอ้โหลูกนี้หมดเลยครับ ประตูบอกเซฟด้วยสายตาแล้วลูกนี้โอ้โห สุดยอดยังได้ที่นนท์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 จูเนียร์ปาดไปเพื่อนที่ตัวริมเส้นแล้วแล้วจ่ายเพื่อนที่ริมเส้นอีก โอ้โห โอ้โหถ้าตบเท้าผมว่าเหลือกินแน่เลยประตูคนนี้ แล้วจ่ายมาก็ยังติดอยู่แล้วแต่ว่ายังติด เขาบอกว่าเขาลองเชิงก่อนลองเชิงเรียกแล้ว โอ้ยยังเซฟได้ เซฟหรือเข้าเข้าหรือเซฟเซฟหรือเข้าสลิปจิ้มไปให้เพื่อนแต่ยังติดที่นนท์จูเนียร์นนท์จูเนียร์ ว้าวฟาว ฟาก่อนฟาก่อนโลกฟาก่อนโอ้โหอุตส่าห์จะดีใจแล้ว นึกว่าจะดีใจ แล้ว แล้วจ่ายไป ยิง ยิงข้ามคานเฉยเลยโอ้โห และเป็นบอลฟรีคิกแบบไกลๆของ นนท์จูเนียร์ และดูผู้รักษาประตูของภูริ ผมบอกแล้วตัว เอานะครับเป็นบอลสวนกลับแล้วสามหนึ่ง แล้ว เหลือ เหลือจะเชื่อ